สวัสดีครับ ตังเหรียญเครื่องหยอดเหรียญนะครับ วันนี้เรามาส่งเครื่องซักผ้ากันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะโชว์พวกงานระบบด้านหลังก่อนนะครับ พวกระบบไฟน้ำเข้าท่อน้ำทิ้งนะฮะจะอยู่ด้านหลัง ส่วนภายในอาคารก็จะไม่มีระบบท่ออะไรเลยนะครับ ก็คือเป็นพวกสายน้ำที่เข้ามาสายน้ำทิ้งที่ออกไปแค่นั้นเองนะครับ เครื่องก็จะประมาณนี้ครับ มีทั้งหมด8เครื่องนะครับ ซักอยู่ที่5 6ตัวนะครับ แล้วก็อบเนี่ยจะอยู่ที่ 2 ตัวครับ เป็นแบบนี้ จุดนี้อยู่ที่วัดพุทธไทยสวรรค์นะครับนะฮะลูกค้าคนไหนอยู่ใกล้ๆก็เข้ามาใช้บริการได้ หรือว่าใครที่สนใจนะครับอยากจะลงเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ ตู้อบฝาหน้า เครื่องซักผ้าฝาหน้า ตู้น้ำมัน ตู้เติมเงินนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่ 0901141868 ครับ ร้านเราอยู่ในตัวเมืองอยุธยานะครับ ก่อนถึงไฟแดงแยกกีฬาศาสตร์ครับ จะมีป้ายร้านชัดเจนครับ ร้านตังเหรียญเครื่องหยอดเหรียญนะครับ ติดต่อมาได้ครับ สวัสดีครับ